เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ครบแล้วนะครับ ดนตรีเริ่มได้เลยนะครับ
เอาเด็กๆเงยหน้าค่ะหันไปมองคุณพ่อคุณแม่นะคะ หนึ่งสองสามลุกขึ้นยืนได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ move เป็นแถวเดียวขอคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปก่อนนะคะพี่ครูเดี๋ยว
ขยับขึ้นมาเลยครับด้านหลังขยับขึ้นมาเลยมายืนข้างหน้าเลยครับมายืนแทรกเพื่อนทาง
ด้านหลังขยับขึ้นมาข้างหน้าเลยลูก